ขณะนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงกำลังประสบปัญหาราคาปลากระพงตกต่ำเนื่องจากมีการนำเข้าปลากระพงจากต่างประเทศซึ่งทางด้านนายเฉลิมพลเกิดป้านอายุหกสิบสามปีประธานกลุ่มแปลงใหญ่ผู้เลี้ยงปลากระพงตำบลยกกระบัดได้กล่าวว่า
ผ่านก่อนแล้วถึงจะปล่อยนำเข้า อันนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยมาถึงตรวจ เก็บตัวอย่างตรวจเหมือนกันแต่ว่า
ปัญหาใหญ่ๆของผู้เลี้ยงตอนนี้ก็คือขายปลากระพงได้ราคาถูก
ของที่เข้ามาเปิดไปขายหมดแล้วผลที่ตรวจยังไม่ผ่าน
สวนทางกับต้นทุนราคาอาหารที่สูงและค่าไฟฟ้าแพงปัจจุบันราคาอาหารที่ใช้เลี้ยงปลาราคาอยู่ที่กิโลกรัมละเกือบห้าสิบบาทส่วนราคาขายปลากระพงก็ได้กิโลกรัมละแปดสิบบาทโดยสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นทุนการเลี้ยงสูงก็คือภาษีนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่แพงเกินไปนอกจากนี้ยังมีปลากระพงนำเข้ามาจากมาเลเซียที่เข้ามาตีตลาดด้วยโดยผ่านเข้ามาทางจังหวัดสงขลาปลากระพงที่มาจากประเทศมาเลเซียนั้นจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าบ้านเราก็คือราคาหกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาขายปลาเท่ากันก็คือแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมซึ่งต้นทุนการเลี้ยงที่ต่ำกว่าเป็นเพราะรัฐบาลมีการช่วยเหลือเกษตรกรจึงมาทุ่มตลาดที่ไทยทำให้ผู้เลี้ยงปลากระพงไทยอยู่ไม่ได้ค่ะเรื่องนี้จึงอยากฝากหน่วยงานภาครัฐของไทยให้ช่วยดูแลในด้านวัตถุดิบอาหารสัตว์ให้ราคาอาหารสัตว์ลดลงมาและตรวจสอบการนำเข้าปลากระพงจากมาเลเซียอย่างเช่นการตรวจสารตกค้างให้ผ่านการตรวจก่อนถึงจะปล่อยนำเข้ามาอีกอย่างก็คือลังโฟมที่ใส่ปลาเข้ามามีจำนวนมากปีละเป็นหมื่นตันซึ่งต้องมาเผาทิ้งในประเทศไทยเป็นมลภาวะในประเทศไทยด้วยค่ะสำหรับอุปสรรคอื่นๆต่อการเลี้ยงตอนนี้ก็มีบ้างเช่นโรคปลาการขนส่งระบบน้ำและเรื่องลูกพันธุ์ปลาที่แพงขึ้นเนื่องจากมีการส่งลูกพันธุ์ปลาไปขายที่ประเทศมาเลเซียทางนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะได้ลงพื้นที่มารับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วและทางกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระพงได้ยื่นหนังสือเกี่ยวกับปัญหาและผลกระทบต่างๆที่ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงได้รับความเดือดร้อนตอนนี้ก็หวังเพียงว่าจะได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับปัญหาใหญ่ๆก็คือขายปลากระพงได้ราคาถูกครับแล้วก็ต้นทุน ราคาอาหาร กับค่าไฟ สูงครับอาหารก็กิโลหนึ่งเกือบห้าสิบบาทละ แล้วขายปลากระพงได้โลหนึ่งแปดสิบบาทต้นทุนก็เลยแปดสิบบาทแล้วครับสาเหตุก็เนื่องมาจากภาษีนำเข้าของวัตถุดิบอาหารสัตว์นะฮะจะจะจะแพงไปหน่อยมันมีบางหน่วยงานที่นำอนุญาตให้นำปลากระพงเข้ามาจากมาเลเซียครับมาจากมาเลเนี่ยต้นทุนมันต่ำ มาหกสิบบาทมาขายแปดสิบบาทแต่ทางมาเลเขาอยู่ได้เพราะว่าต้นทุนค่าอาหารเขาต่ำกว่าต้นทุนการเลี้ยงเขาต่ำกว่าเยอะแล้วก็รัฐเขามีการช่วยเหลือเกษตรกร ก็ฝากหน่วยงานภาครัฐช่วยดูแลในด้านวัตถุดิบอาหารสัตว์ฮะให้อาหารสัตว์ลดลงมาหน่อยอาหารปลาแพงแพงมากไปถ้ากีดกันไม่ได้ก็ให้ตรวจสารตกค้างให้ผ่านก่อนแล้วถึงจะปล่อยนำเข้า อันนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยมาถึงตรวจ เก็บตัวอย่างตรวจเหมือนกันแต่ว่าของที่เข้ามาเปิดไปขายหมดแล้วผลที่ตรวจยังไม่ผ่านเลยถามว่าถ้าตรวจไม่ผ่านนะสินค้านั้นจะไปไหนขายหมดแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่กล่องโฟมมาลังโฟมในแสนฝรั่งแล้วต้องมาเผาทิ้งในประเทศไทยซึ่งเป็นมลภาวะ ในประเทศไทยครับ